เดี๋ยวถึงเวลานะครับพอยุบสภาแล้วนะครับก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนอย่างที่ท่านนายกกล่าวแต่ว่าการทำงานนั้นแน่นอนเราอยากจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดนครปฐมจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเวลาเกิดปัญหาอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นในนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนักหนานะครับแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกนานดังนั้นเนี่ยการได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กระทรวงหน่วยงานของรัฐต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเล็กถ้าการเลือกตั้งในรอบหน้าพรรคเล็กอาจจะไปได้ยากทำให้กลุ่มการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองขนาดเล็กตัดสินใจย้ายเข้าพรรคใหญ่นี่ เห็นควรยังไงคะกับ ข้อสังเกตนี้
ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในระบบการเมืองไม่ว่าจะเป็นในประเทศใดก็ตามการที่มีพรรคการเมืองจำนวนมากก็จะทำให้เกิด พรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอย่างอเมริกาหรือประเทศอังกฤษจะเป็นเรียกว่าเป็น bipartisan ซึ่งจะมีพรรคหลักอยู่ 1-2 พรรคนะครับทานโทษครับ 2-3 พรรคก็จะทำให้การทำงานนั้นมีความราบรื่นมากขึ้นนะครับผมคิดว่าพอถึงเวลานะครับอย่างเช่นในขณะนี้นะครับเราได้มีโอกาสถ้าหากว่าได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะเห็นถึงการเรียกว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้นะครับที่พรรคชาติไทยพัฒนาเราได้เคยดูแลกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พอเกิดปัญหาหลายอย่างขึ้นมานะครับหน่วยงานเดียวไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดแต่ว่าเรียกว่าหลายพอมีหลายหน่วยงานเข้ามาก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นนะครับ
ใช้เวลาตัดสินใจยาก
ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับกับทุกคนเพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะครับเป็นการเห็นพ้องต้องกันของสมาชิกนะครับตั้งแต่ที่อยู่ในพรรคนะครับ